สวัสดีเพื่อนๆครับวันนี้ครับคนค้นพระนะครับ อี พี พิเศษนะครับ อี พี ที่สองร้อยห้าสิบนะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับรายการละสองร้อยบาททุกรายการเลยนะครับ รายการละสองร้อยบาทนะครับ อี พี ที่สองห้าศูนย์นะครับ รายการละสองร้อยนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมแล้วช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับ องค์แรกนะครับเป็นสมเด็จนะครับ สมเด็จวัดเกตชัยโยนะครับสภาพใช้ศึกนะครับ นะครับ นิดนึงนะครับ หมายเลขสองเป็นสมเด็จเก่านะครับ สมเด็จเก่าหมายเลขสองนะครับ ต่อไปหมายเลขสามก็เป็นสมเด็จเก่านะครับ นี่ครับออกแกร่งๆนะครับหมายเลขสามนะครับ สมเด็จเก่าหมายเลขสามนะครับ หมายเลขสี่นั้นเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับหมายเลขสี่นะครับ หมายเลขห้านะครับ เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับหมายเลขห้านะครับนี่ครับ เป็นพิมพ์แปลกๆนะครับหลังเป็นหลังแบบนะครับ หมายเลขห้าหลวงพ่อเงินนะครับ เนื้อเก่านะครับ นี่ครับ ตะไบนะครับ หมายเลขหกนะครับเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับ จอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานหมายเลขหกนะครับ คมลึกเลยนะครับสภาพสวยนะครับหมายเลขหกนะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพสองสี่แปดสองนะครับเป็นเหรียญเก่านะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับโลหะเก่านะครับสองสี่แปดสองนะครับ หมายเลขแปดนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะครับ เหรียญหลวงปู่ไข่หูเชื่อมนะครับด้านหลังมีรอยจานนะครับ หมายเลขแปดนะครับ หมายเลขเก้านะครับเป็นพระปิดตานะครับ ตาหลวงปู่เฮียงวัดป่าหลังยันนะครับหมายเลขเก้านะครับ เป็นเนื้อผงนะครับ หมายเลขสิบนะครับเป็นเครื่องรางนะครับ เครื่องรางด้านเมตตานะครับหลวงพ่อพีนะวัดสนมลาวนะครับ เป็นโยนีนะครับโยนีนะครับนี่ครับ มีพลอยนะครับ เป็นเนื้อผงเนื้อดินนะครับ สิบเอ็ดนะครับเป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้เป็นเนื้อว่านนะครับ หลังโรยแร่นะครับเป็นเนื้อว่านนะครับหมายเลขสิบเอ็ดนะครับ สิบสองนะครับเป็นพระปิดตาหลังแบบนะครับ ปิดตาหลังแบบเนื้อผงคุกลักนะครับ หมายเลขสิบสามนะครับเป็น พระลีลานะครับเนื้อดินนะครับ เป็นพระลีลาเนื้อดินหมายเลขสิบสามนะครับ ด้านหลังมีรอยนิ้วมือนะครับ สิบสี่นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อดิ่งนะครับ เหรียญหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวนะครับ สองสี่แปดหนึ่งนะครับ เหรียญหลวงพ่อดิ่งนะครับสองสี่แปดหนึ่งนะครับ เป็นเหรียญหูเชื่อมนะครับ หมายเลขสิบห้านะครับเป็นรูปเหมือนหลวงปู่ทิมนะครับ วัดละหารไร่นะครับเป็นเนื้อผงนะครับทาบอลนะครับหลังยันนะครับ สิบหกนะครับเป็นพระกีบบัวหลวงปู่โต๊ะนะครับ เนื้อผงนะครับ หมายเลขสิบหกนะครับกีบบัวหลวงปู่โต๊ะเนื้อผงนะครับ สิบเจ็ดนะครับเป็น หลวงพ่อปานนะครับพิมพ์ขี่ปลานะครับ ผงด้านบนนะครับ สิบแปดนะครับเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อเดิมเนื้อตะกั่วนะครับ ตะกั่วเก่านะครับเป็นตะกั่วรองพิมพ์นะครับหมายเลขสิบแปดนะครับ หมายเลขสิบเก้านะครับเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับวัดหนังนะครับนี่ครับคมลึกนะครับ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ สองสี่หกเจ็ดนะครับ ยี่สิบนะครับเป็นพระปิดตาสายใต้นะครับมีจานนะครับ นี่ครับ มีรอยจานมียันทั้งองค์เลยนะครับ ยี่สิบนะครับมียันรอบองค์เลยนะครับ เป็นเนื้อผงนะครับ ยี่สิบเอ็ดเป็นหนุมานครับ หนุมานไม้แกะเก่านะครับเบาๆนะครับ นี่ครับเบานะครับ ละใต้ฐานมีรอยจานนะครับ จะเป็นไม้ละมุดแกะนะครับนะครับเบาๆนะครับ ยี่สิบสองนะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับวัดช้างให้ปีสามเจ็ดนะครับ วัดช่างให้นะครับปีสามเจ็ดนะครับเป็นเหรียญหัวโตปีสามเจ็ดต่อโค้ดนะครับ ยี่สิบสามนะเป็นซุ้มกอเก่านะครับ ซุ้มกอเนื้อดินเก่านะครับหมายเลขยี่สิบสามนะครับ มีไร่ดอกมะขามนะครับหมายเลขยี่สิบสามนะครับ หมายเลขยี่สิบสี่นะครับเป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรหลังหลวงปู่ศุขนะครับปีสองพันห้าร้อยนะครับ สภาพสวยนะครับ ปีสองพันห้าร้อยนะครับ กรมหลวงชุมพรหลังหลวงปู่ศุขนะครับปีสองพันห้าร้อยนะครับ ยี่สิบห้านะครับเป็นหลวงปู่ทวดวัดพระโคนะครับนี่ครับเนื้อว่านนะครับ หลวงปู่ทวดวัดพระโคเนื้อว่านนะครับหลังจะเป็นเจดีย์แล้วก็มีรอยเท้านะครับ ปู่ทวดวัดพระโคนะครับ สวยนะครับชัดเจนนะครับ ยี่สิบหกนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดพุทธซ้อนนะครับ ปีศูนย์เก้านะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ หมายเลขยี่สิบเจ็ดนะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ เป็นปีสามหกนะครับเป็นเหรียญเลื่อนนะครับสมณศักดิ์ปีสามหกนะครับ ยี่สิบแปดนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ เหรียญหูเชื่อมนะครับหลวงปู่ศุขนะครับวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ เหรียญหูเชื่อมนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ หมายเลขยี่สิบเก้านะครับเป็นซุ้มกอเนื้อดำนะครับ หลวงพ่อโหน่งนะครับ ด้านหลังมีรอย จานนะครับหลวงพ่อโหน่งวัดคลองมะดันนะครับ ซุ้มกอหลวงพ่อโหน่งนะครับ สามสิบนะครับเป็นรูปถ่าย หลังสีผึ้งเขียวนะครับ หลวงพ่อทาบนะครับวัดกระบกขึ้นพึ่งนะครับ ถ่ายหลวงพ่อทาบวัดกระบกขึ้นพึ่งนะครับพร้อมเลี่ยมนะครับ หลังมีสีพึ่งเขียวนะครับ รายการละสองร้อยบาททุกรายการเลยนะครับสนใจนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามารับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยครับสำหรับ อี พี นี้ขอจบไว้ที่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ